สวัสดีครับ คุณอยู่กับ เอส ซี Home and Property ครับ เราอยู่กับผมดรพิชาครับ
สุภาพอสังหาครับ
วันนี้อยู่ไหนกันครับคุณครับ
วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน Grandio นะครับพระรามสอง
Grandio พระรามสอง
เป็นโครงการที่ติดกับถนนเมนหลักเลยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
พูดเหมือนสมุทรสาครเหมือนไกลนะครับ จริงๆจากตรงเอ่อตรงมาจากแถวบางมด หรือว่าจากแถววงแหวน
สมัยดำ อาจจะสมัยดำนิดเดียวเองเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้าน
อย่างเงี้ยนิดเดียว ครับ บ้านครับ
แปลงมุมด้วย
แปลงมุม
สวยด้วยแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยไปเลยครับอาจารย์
ครับ ไป บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้าน เหมือนใหม่เลยนะครับ เป็นบ้านที่อยู่น้อยมากก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยตกแต่งเรียบร้อยเลย แต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่ก็เลยก็เลยคิดว่าอยากจะขาย แล้วก็หลังนี้ครับเป็นบ้านหัวมุม เป็นไงบ้างคุณภาพคุณภาพเป็นไงครับบ้าน
ก็บ้านสวยมากนะครับมี ต่อเติมเพิ่มเป็นห้องนี้เป็นห้องทำงานนะครับ
โอ้เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก็ <coughs> หลังนี้เป็น บ้านที่อยู่น้อยมากเลยนะครับ แล้วก็เขาตกแต่ง built-in ไว้อย่างดีเลย แล้วก็ที่ดีคือให้ทุกอย่างเลย
ให้ทุกอย่างให้ทุกอย่าง
มีทีวี L จอ แอล อี ดี มี built-in มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างในด้วยหลังนี้
ก็หลังนี้ติดโซลาร์เซลล์
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
มี อี วี Charger ด้วยนะ
ใช่ครับ
และจอดรถได้
รองรับไฟสามเฟส
สามคันสบายๆ
สามคันครับหลังนี้ชื่อไทยโมดิก้านะครับ
โมดิก้า
เป็นหลังโครงการที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นไทยที่ใหญ่ที่สุดเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านก่อน
ตรงนี้ก็กว้างนะครับ
ในส่วนห้องนี้จะเป็นส่วนที่ต่อเติมนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
โอ้โหส่วนนี้นี่เฟอร์นิเจอร์เขาให้หมดเลยนะ
ให้หมดเลยครับ
คือเนี่ยเป็น
อืม
เฟอร์นิเจอร์แบบออกแนวแนวแบบ ไม้จริงๆแล้วสวยดีแล้วให้ทีวีนี่ก็ให้นะครับจอ แอล อี ดี นี่ให้หมดเลย
กี่นิ้วนี่
โอ้โหผมว่าใหญ่มากมีสามเครื่องนะที่นี่ เครื่องนี้ก็มอบให้แล้วก็
ให้หมดเลยให้หมดเลย
เฟอร์นิเจอร์ built-in เรียบร้อยเลยครับตู้เย็นเนี่ย
ครับ ให้ครับให้หมด
ให้หมดเลยพร้อมใช้งานอย่างดีเลยนะครับเนี่ย
ให้หมดเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ อืม
เนี่ยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย
จานนี่ แค่ตัวนี้ก็สองหมื่นแล้ว
ใช่เขามีเคาน์เตอร์อย่างดีเลย
ให้หมดเลย ให้หมดเลยครับ
เนี่ย
อ่าครับ
แล้วก็ chandelier เนี่ย
ไฟ chandelier เนี่ย
พอดีเจ้าของเนี่ยเขาทำไฟเองเลย เนี่ยเขาแถมไปหมดเลยนะครับแอร์ด้วยทุกอย่างพร้อมอยู่อะครับเรียกว่าเรียกว่าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยเนี่ยประตูนะครับนิดนึงเป็นประตูแบบ
ครับ
รหัสด้วยครับพร้อมเลย
รหัสใช้รหัสนะครับความปลอดภัยสูงแล้วก็ประตูนี้
เข้ามาเลยครับ ซินแสหรือว่าในทางฮวงจุ้ยบอกว่าเปิดเข้าดีกว่าก็เลยแต่โครงการเขาเป็นประตูเปิดออกแต่ว่า
สินแสอ่าสินแส เปิดเข้าดีกว่า อ่า
บ้านนี้ทำเป็นเปิดเข้าเรียบร้อยแต่ว่าบ้านนี้อยู่แล้วเฮงแล้วครับฮวงจุ้ยดีอยู่แล้วก็จะเป็นที่เก็บของอยู่แบบนี้ครับเขาเก็บถุงก๊อฟเก็บอะไรได้หมดเก็บรองเท้าซึ่ง
เฮง
<coughs> built-in อย่างดีเลยนะครับดีเลยครับเนี่ยนี่ก็มอบให้
อย่างนี้
เอาไปด้วยเลย แต่ว่าเหล้านี่ก็
จาน สักกึบหนึ่งสักครึ่งหนึ่งดีไหมล่ะ
เจ้าของเจ้าเจ้าของเอาไว้เองนะครับเหล้า
อ่ะเจ้าของไว้เองนะ
อาจจะแถมเหล้าให้สักนิดนึงเดี๋ยวขอเจ้าของให้ใครสนใจตรงนี้เหล้าเก่าๆตรงนี้เป็น
<laughs> สัก เออ
double volume นะครับแล้วก็ ขึ้นไปสวยแบบสไตล์คฤหาสน์เลยสังเกตไฟไหมครับ ไฟดวงนี้ราคาเหยียบล้านเหมือนกัน
ล้านกว่าบาท <laughs> ไม่ใช่ว่าเพิ่งล้านล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าบ้านเจ้าของเขาทำส่วนนี้เองก็จะมี
หนึ่งล้านกว่าบาท
chandelier เยอะเลยครับเดี๋ยวไปดูกันแต่ละอันตรงนี้เป็น double volume สูง นี่ก็ chandelier สวยเห็นไหมครับ chandelier ก็สองสามล้านแล้วผมว่าเนาะ
สองสามล้านครับสองสามล้าน
พอเข้ามาเป็นโซนทานอาหารตรงนี้
ครับ
ก็รองรับโต๊ะได้ตรงนี้กี่คนเนี่ยตรงนี้ตั้ง
แปดคนครับ
แปดที่นั่งโต๊ะสบายๆเลยตรงนี้แล้วก็มี chandelier เรียบร้อยให้ไปด้วยนะครับโต๊ะนี้
แปดที่นั่ง สบายๆนะ ให้หมดครับให้หมด
โต๊ะอย่างดีเลยนะครับ
ให้หมดนะครับ
โอ้เฉพาะโต๊ะก็มีมูลค่าเยอะแล้วนะครับ
เฟอร์นิเจอร์บิว
แล้วก็ built-in เรียบร้อยเลย
อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกจาน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีเลยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็ให้ไปหมดเช่นกัน
อ่ะ
แล้วก็ดูทีวีครับ นี่ครับจอ แอล อี ดี ก็มอบให้เช่นกันนะครับตรงนี้เออ
ต่อไปข้างล่างครับจะมีสองห้องนอนครับอาจารย์
ใช่ครับเชิญครับข้างล่างจะมี สองห้องผู้สูงอายุได้เลย สองห้องนอนครับไปห้องขวาก่อนก็ได้ครับ
ห้องขวาก่อนอันนี้ห้อง
ห้องขวานี่เป็นห้องเล็กหน่อยแต่ห้องนี้มีไฮไลท์ตรงนี้ครับเดินเข้ามาเลยครับ
ครับ
เห็นไหมครับตรงนี้คือสระน้ำ ตรงนี้คือสระน้ำ อันหนึ่งก็ห้องนี้จะใหญ่กว่ากันสักนิดนึงนะครับซึ่ง ก็จะเห็นวิวหน้าบ้าน นี่จะเห็นวิวหน้าบ้านนะครับ ซึ่งถ้าห้องเมื่อกี้ครับที่เราต่อเติมไว้จะอยู่ข้างนี้
ใช่ครับใกล้
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะทำคือตรงนี้โครงการเขาเป็นแบบ conventional อยู่แล้วการสร้างแล้วก็จะเป็นการก่ออิฐฉาบปูน
ๆอืม
ใช้ผนังมวลเบาเนี่ยมันสามารถจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้ไม่กระทบกับโครงสร้างใหญ่
อืม
เนี่ยเจาะได้เลยนะครับประตูก็จะเป็นห้องใหญ่ได้อีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอน
ได้
master ไปได้เลยกว้างใหญ่ไปทางนู้นและห้องน้ำในตัวก็คือห้องน้ำอยู่เนี่ยครับก็สามารถ
ใช่ครับใช่ครับ
สามารถจะใช้ห้องน้ำตัวนี้ได้เลย
เป็นห้องน้ำรวม
ห้องน้ำสวยครับโอ้กระเบื้องอย่างสวยเลยนะครับเนี่ยเป็นหินอ่อนกระเบื้องคล้ายๆกระเบื้องหินอ่อน แล้วก็มีโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อย เนี่ยครับ กระเบื้องเขาไม่ใช่กระเบื้องของโครงการเลยนะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่เห็นไหมครับนี่กว้างผมว่าต้องมีร้อย
อืม หกสิบ
ร้อยยี่สิบ
คูณร้อยยี่สิบครับหกสิบคูณร้อยยี่สิบเป็นมัน
หกสิบคูณร้อยยี่สิบ
ตอนแรกจะเป็นของโครงการมันจะแค่หกสิบคูณหกสิบครับเดี๋ยวดูแล้วไม่สวย
หกสิบหกสิบ ครับ
เอาออกใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลยแล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย ห้องครัว
โซนห้องครัว
เห็นไหมครับโอ้โหสวยเลยสีเขียวโอ้สีเขียวนี่สวยมาก
เครื่องอบ ขนมปังนะครับอบเนื้อมีหมดเลยนะครับ
แล้วก็กลิ่นไม่รบกวนกันเห็นไหมครับ
ครับ
ดูดควันอย่างดีครับ
ใช้ของดีเลยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับด้านบนเก็บของเก็บจานเก็บถ้วยจานเนาะ
ตู้เย็นตู้เย็นนี่เอ่อก็มอบให้ด้วยแล้วก็ด้านนี้ครับเป็น
อ่า
built-in เรียบร้อยเป็นเตาอบเป็นไมโครเวฟเนี่ยอยู่ในนี้เรียบร้อยเลยนะครับ
ครับผม อ่า แล้วก็มาดูโซนนี้ครับโซนซักล้างนะครับโซนซักล้างนี่ก็ให้หมดนะครับ
หมดเลยครับมอบหมดเลย
ให้หมดเลยให้หมดเลยนะครับตรงนี้จะเป็นโซนของแม่บ้านด้านหลังนะครับ
ส่วนซักล้างที่หรูที่สุดที่เราเคยเห็นมาเพราะว่ามี กระเบื้องด้วย
<laughs> กระเบื้องใช่
ใช่ใช่ คือตรงนี้คือ เจ้าของเก่าเขารายละเอียดมากคือ
รายละเอียดดีมากครับ
ตรงนี้คือสวยงามด้วยแล้วก็ทำความสะอาดง่าย
อืม
ดีไซน์รายละเอียดมากนะครับเนี่ยเราตากผ้าตรงนี้ มีช่องแสงให้ด้วยเห็นไหมครับ ตากของที่ก็ยังมีแดดลงมา
ฝนตกมาเปียกไหม
ไม่เปียก
เพราะว่า
แต่ ใช่มีหลังคากระจก
เราตากได้หลังคากระจก
ใช่แล้วก็
มีแดดส่องเข้า
ใช่เป็นห้องแม่บ้าน ห้องน้ำแม่บ้านด้วยแยกกันครับ
เนี่ยห้องน้ำแม่บ้านด้วยนะครับอันนี้ก็ ในห้องน้ำนะอ่ะไม่มา ก็เป็นเป็นส่วนของเขาเป็นส่วนของเขานะครับก็เป็นห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ห้องนอนของแม่บ้านจะอยู่ตรงนี้นะครับก็ นะครับตอนนี้ ทำเป็นห้องเก็บของก่อน
ครับ
นะครับที่จริงที่จริงก็คือเป็นห้องแม่บ้านแหละแต่ว่าด้วยแม่บ้านไม่ได้อยู่
ชั้นล่างนี่เป็นห้องน้ำรวมครับ ห้องน้ำส่วนรวมเนี่ยก็สวยงามนะครับถ้าว่าชั้นล่างมีห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำฝั่งจริงๆห้องน้ำรวมทั้งคู่ครับแต่ห้องนู้นสะดวกที่ใกล้ห้องนอน
อืม ครับ
แล้วอันนี้ก็เป็นห้องน้ำรวมก็จะมีบานที่เป็นบาน กระจกให้แสงเข้ามาอย่างนี้ครับดีมากเลย บ้านเนี่ยเรามีสองห้องนอนแล้วมีหนึ่งห้องต่อเติม
ใช่ครับ
แล้วก็สองห้องน้ำ
ครับมีครัวมีอะไรเรียบร้อย
มีโซนรับประทานอาหารมีครัวอย่างดีแล้ว living room ตรงนี้พิเศษเลยครับบ้านหลังนี้
ถ้าเราจะไปเที่ยวเที่ยวทะเลเรานึกถึงที่ไหน
ไม่ต้องไปเราต้องเราต้องไปว่ายน้ำตามโรงแรมต่างๆไม่ต้องไปจริงๆโครงการก็มีนี่
ไม่ต้องไป เอ้า แล้วเราจะไปเล่นที่ไหนครับ
นี่ไงครับ นี่ อยู่แค่ ตรงนี้ครับเป็น
ว้า
สระ
ว
น้ำครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ใส่น้ำไว้เราเข้ามาดูเลยครับเนี่ยออกมาตรงนี้ก็จะเจอสระน้ำเป็นของมีระบบพร้อมอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยครับ
โอ้โหร้อยสามสิบเซน
จะดีเพราะว่าถ้าเราเปิดโล่งเห็นไหมครับฝั่งนี้ถ้าเราเปิดโล่งตรงนี้แล้วก็โล่งฝั่งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซนทานอาหาร
อืม
เนี่ยครับโซนทานอาหารแล้วก็โซน ต่างๆก็จะเชื่อมโยงตรงนี้เข้าด้วยกันได้เลย นี่ครับแต่ว่าถ้าต้องการมี pool party ก็ได้เลยตรงนี้เห็นไหมครับ connect ทุกส่วนเข้าด้วยกันห้องนอนนี่ครับห้องนอนผู้สูงอายุฝั่งนี้ที่เราไปดูเมื่อกี้ครับ นี่ครับใครอยู่ห้องนี้สบายครับโดดจากห้องลงไปได้เลย
โดนเลยโดนมาเลยครับโดนมาเลย
เห็นไหมครับดีมากเลยนะครับเนี่ย ห้องนอนนี้ถ้าเป็นไม่จำเป็นผู้สูงอายุก็ได้เป็นวัยรุ่นก็ได้ครับผมว่าเด็กๆก็อยู่เนี่ยผมว่าชอบ
วัยรุ่นวัยรุ่นเหมาะมาก
ไงครับคุณสุภาพ
ผมชอบไฟมาก
ดูไฟเลยครับเนี่ย chandelier ทางซ้าย
ล้านกว่าบาท
chandelier ตรงนี้ล้านกว่าบาทและ
เออ
chandelier ตรงนี้อีก โอ้โหนี่นี่ครับมุมเล็กๆตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเนี่ยขึ้นมาใช่ครับ
เอาไหน มุมห้องพระ พระต้องอยู่หน้าบ้าน
ตรงนี้ครับเป็นมุมเขาทำเป็นมุมมุมห้องพระไว้ ได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ยังสามารถผมว่าทำเป็นห้องที่ทำเป็นห้องกระจกทำอะไรห้องหนังสือได้อีกเล็กๆตรงนี้
เราสามารถที่จะตั้งโซฟานะนั่งเล่นได้นะตรงนี้โซฟา
ใช่ใช่ตรงนี้เป็น โซฟานั่งเล่นได้แล้วตรงนี้ทีวีก็เช่นเคยครับตอนนี้ก็มอบมอบให้เหมือนกัน
อ่า ให้หมดให้หมดครับให้หมดให้หมดเลยนะ
พร้อมกับบ้านเลยให้หมดเลยครับ พอเข้ามาตรงนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยมี วอลเปเปอร์อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ built-in ตู้ built-in เรียบร้อยเช่นกันแล้วก็มีจุดพร้อมที่จะตั้ง ทีวีได้อีกหนึ่งเครื่องตรงนี้ แสงจากภายนอกเข้ามาได้ครับเป็น หน้าต่างบานกว้างเลยครับ แล้วก็มี terrace เล็กๆตรงนี้ก็ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ หรือว่าเราจะวางเป็นต้นไม้เล็กๆก็ได้นะครับ ด้านนี้ครับเป็น walk-in closet สีขาวสวยเลยครับ ห้องผู้ใหญ่อย่างดีเลยนะครับ ก็ให้หมดเลยครับ ข้างในไม่ได้นะครับ ข้างในเป็นของผู้หญิง แต่ว่าส่วนนี้ built-in สามารถเป็นเนี่ยครับทำไว้อย่างดีเลยครับ มันสภาพยังดีมากๆเลยนะครับอยู่จริงๆ เข้ามาด้านนี้ครับ นี่เป็นโซนแต่งตัว มีปลั๊กพร้อมทุกอย่าง โอ้โห ตรงนี้ดีมากๆเลย เป็น walk-in closet ส่วนเข้ามาด้านในห้องนี้ โอ้โห เหมือนอยู่โรงแรมห้าดาวเลยครับเนี่ย มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีโซน shower กั้นไว้อย่างดีเป็นสัดส่วนครับ โอ้โห อุปกรณ์อย่างดีเลยครับ โอ้โห เยี่ยมเลย แล้วก็มีเนี่ยครับ แสงจากด้านนอกเข้ามาได้ แสงธรรมชาติเข้ามา โอ้ดีไซน์ไว้สวยงามมาก ข้างบนนี่มีสามห้องนอน สามห้องน้ำ ห้องน้ำในตัวหมดทั้งหมดห้าห้องนอนนะครับที่นี่
โอ้โห
ห้องนี้ก็เช่นกันครับ built-in ไว้อย่างดี ทุกห้องพร้อม air condition หมดนะครับ บ้านทั้งหลังมี air condition หมดเลย แล้วก็ตัวนี้ก็มีจุดวางทีวีไว้พร้อมเลย ตู้ built-in เรียบร้อยครับคุณสุภาพ
มีไฟนะ
ใช่ใช่ทุกตู้มีไฟหมดครับ
เป็น อืม
แล้วก็นี่ก็พร้อมเช่นกันครับ มาดูครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น คือเรียกว่าพร้อมอยู่เลยครับนอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ โอ้ห้องนี้ที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมครับ แอร์แบบ
ฝัง
ฝังอยู่ด้านบนครับ โอ้โห
แล้วก็
แล้วก็เช่นกันเข้ามาเลยครับ พร้อม พร้อมที่จะ เนี่ยครับ มีจุดทีวีให้เรียบร้อยเลย
สังเกตนะครับโซลาร์เซลล์
แล้วโซนนี้ก็เป็น อ่า มีโซลาร์เซลล์เรียบร้อยครับ ด้านนี้เป็น walk-in closet ครับ อ่า ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องนึงครับ โอ้ มีกระจกบานใหญ่ โอ้ เยี่ยม ก็แปลว่าที่นี่มีทุกห้องนอนมีห้องน้ำหมดเลย
ห้องน้ำหมดเลยครับอืม
ครับ วันนี้ก็ขอสรุปบ้านหลังนี้หน่อยนะครับ ก็บ้านหลังนี้เป็นคฤหาสน์หรูครับ แล้วก็อยู่ในโครงการ Grandio สอง พระรามสอง สมุทรสาครครับ ซึ่งก็ไม่ไกลครับ ห่างจากถนนวงแหวนมาหน่อยเดียวนะครับ อยู่บนเส้นพระรามสอง แล้วก็เป็นคฤหาสน์ที่ดีไซน์สไตล์ European ครับ มีที่ดิน แปดสิบหกจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนอนแม่บ้าน แล้วก็มีห้องน้ำแยกเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำในตัวด้วย แล้วก็มีส่วนต่อเติมเรียบร้อย ที่สำคัญเนี่ยครับส่วนของแถมมากมายเลยนะครับ เพราะว่าของเฟอร์นิเจอร์ built-in เรียบร้อย มีไฟ chandelier แล้วก็แถมโซลาร์เซลล์กว่า ยี่สิบ ตัวรอบบ้าน แอร์ฝังที่ฝ้าเนี่ยสี่ตัว แล้วก็แอร์ติดผนังอีก สี่ ตัว นอกจากนั้นยังมี ทีวี แอล อี ดี อีก สาม ตัวนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่อีก สอง ตู้ แล้วก็มีเครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้า เตาไมโครเวฟ เตาอบ แล้วก็ชุดครัวที่เป็น hood แล้วก็พร้อมเตาเรียบร้อยเลยนะครับ เปิดมาที่ราคา ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถนัดหมายเพื่อเข้าชมได้เลยครับ ติดต่อที่ผมดรพิชาคำสุวรรณ หรือสุภาพอสังหา หรือติดต่อโดยตรงที่เพจ เอส ซี Home and Property ได้เลยนะครับ เอส ซี Home เราดูแลเรื่องบ้าน บริการด้วยความจริงใจ